สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาทดสอบเครื่องคั่วกาแฟ แล้วก็จะได้ถือโอกาสแนะนำวิธีการคั่วกาแฟ และการใช้เครื่องคั่วกาแฟหนึ่งกิโลกรัมตัวนี้นะครับเนาะสารที่ผมเตรียมไว้นี่เป็นขนาดหนึ่งกิโลกรัมพอดีเลยนะครับ ขั้นแรกที่เราจะต้องทำก่อนอันดับแรกก็คือการตรวจที่ผมกำลังทำตอนนี้คือการตรวจเช็คลม ผมใช้ไฟแช็กนะครับ จุดเข้าไปเพื่อที่จะดูเปลวไฟ การเอียงของเปลวไฟ มือข้างหนึ่งด้านบนเนี่ยผมก็โยกตัวปรับลม อ่าเราจะได้รู้ว่าระดับไหนเนี่ย เราจะได้รู้ว่าการใช้ไฟของเราเนี่ย เราจะใช้ที่ระดับไหน เราควรจะโยกไปที่เท่าไหร่นะครับเนาะ เครื่องคั่วตัวนี้มันต่อคอมพิวเตอร์ได้ด้วยนะครับ แต่ตัวนี้เป็น option ตัวนี้โดยรวมจะเป็น option ค่อนข้างเกือบเต็มนะครับ มีทั้งเกจวัดแก๊ส มีทั้ง cooling tray มีทั้งตัวจุด spark แก๊สเองอัตโนมัติ มีทั้ง blue flame มีทั้งตัววัดเข็มเป็นที่เป็นเป็นวัดแบบเข็มที่ลมร้อน เพื่อนๆลองสังเกตนะครับ มันจะมีเข็มที่ลมร้อนอยู่นะครับเนาะ ตอนนี้เนี่ยผมกำลังรออุณหภูมิมันได้ที่อยู่ก่อนนะครับเนาะ อุณหภูมิณตอนนี้คร่าวๆอยู่ที่ประมาณ สองร้อย สองร้อยยี่สิบ องศา ก็ดูจากตัววัดอุณหภูมิได้เลย อ่าตอนนี้ผมปิดแก๊ส เพราะอุณหภูมิมันได้ อ่าไม่มีอะไรละ แนะนำให้จับเวลาด้วยดีกว่านะครับเนาะ ลืมขอโทษด้วยครับ ผมลืมไปเปิดกราฟ อุณหภูมิชาร์จตอนนี้อ่าอุณหภูมิเรื่องการชาร์จอุณหภูมินี่มันอ่าสุดแล้วแต่เลยนะครับ ว่าเท่าไหร่ เอาเอาง่ายๆกันเลยนะ ไม่ได้ซีเรียสอะไร ผมแค่ต้องการที่จะคั่วออกไปให้มันถึงอ่ากลางค่อนเข้ม ไม่ได้สนใจโปรไฟล์อ่าชาร์จไปละ กดศูนย์ เริ่มสตาร์ทอุณหภูมิเออเริ่มสตาร์ทเวลาได้เลยนะครับ ผมก็อ่า drop เม็ดชาร์จเม็ดกาแฟลงอ่า drum ผมก็ไปกดตัว on ในตัวอ่าโปรแกรม Artisan นะครับเนาะ ตอนนี้อุณหภูมิมันเริ่ม drop ลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ รอไปเรื่อยๆเรื่อยๆ เพื่อนๆสังเกตตรงกล่องขาวๆนะครับ มันจะมีตัวที่มันเป็นตัวดิจิตอล ตอนนี้ผมเปิดตัว after burner ละ เพื่อป้องกันกลิ่น after burner อยู่ด้านหลังนะครับ อ่า ตอนนี้ผม on แก๊สละ ขั้นตอนการ on แก๊สไม่ต้องซีเรียสอะไรมากมายนะครับ เพื่อนๆจะ on ตอนที่มันถึง turning point ก็ได้ turning point คืออะไรก็คือจุดที่เวลาเราชาร์จเม็ดกาแฟลงไปในถังคั่วกาแฟเสร็จใช่ไหมครับเม็ดกาแฟเนี่ยมันเป็นเม็ดกาแฟที่อุณหภูมิห้องเนาะ เพราะฉะนั้นเวลาเราชาร์จเม็ดกาแฟลงไปเสร็จเนี่ยถังในอุณหภูมิในถังมันก็จะตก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 ลงไปจากอุณหภูมิอ่าอ่าติ้งต่างว่าเมื่อกี้ที่สองร้อยกว่าเนาะมันก็จะตกตกตกลงไป สมมุติว่ามันตกลงไปจนถึงอุณหภูมิที่ที่อ่าที่หนึ่งร้อยแล้วมันอุณหภูมิมันเริ่มอยู่นิ่งที่หนึ่งร้อยแล้วจู่ๆแล้วอุณหภูมิมันเริ่มเริ่มเริ่มขึ้นเป็นร้อยหนึ่งร้อยสองไอ้ตรงหนึ่งร้อยองศาเนี่ยตรงนี้เขาเรียกว่า turning point Turning point โดยรวมๆก็ไม่น่าจะเกินอ่านาทีครึ่งคร่าวๆนะครับ ตอนนี้ก็คั่วกาแฟไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับเนาะช่วงที่กำลังคั่วอยู่นี้ผมจะอธิบายเครื่องคั่วตัวหนึ่งกิโลนี้ให้ทราบด้วย ตอนนี้ก็คือตอนนี้ก็คืออุณหภูมิมันเริ่ม turning ขึ้นแล้วนะครับ มันก็จะคั่วไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนอ่าไปแต่ละ stage มันก็คือเข้าเหลืองเข้า blade เข้า first crack แล้วก็ develop time เนาะเครื่องคั่วกาแฟตัวนี้เป็นเครื่องคั่วกาแฟขนาดหนึ่งกิโลกรัมนะครับ ตัวถังกลมๆด้านหน้าตัวนี้เราเรียกว่า cooling tray cooling tray ตัวนี้ก็ใช้สำหรับให้เม็ดกาแฟเย็นตัวหลังจากที่เรา drop เม็ดกาแฟลงมาตรง cooling tray แล้ว เพื่อไม่ให้เม็ดกาแฟมัน develop ตัวต่อนะครับเนาะตัวนี้เป็นสแตนเลสนะครับ ส่วนเครื่องคั่วกาแฟหนึ่งกิโลกรัมตัวนี้นะครับเนาะตามรูปนี้เลยนะครับ ตัวด้านหลัง ด้านหลังที่มันเป็นตัวกระบอกที่มีพัดจะมีพัดลมตัวสีออกสีเขียวๆขี้ม้าตัวนี้เขาเรียกว่าไซโคลน ตัวนี้คือไซโคลนนะครับ ไม่ใช่ถังดักกาก มันมันคนละอันกันนะครับ ไซโคลนคือไซโคลน ถังดักกากคือ chaff collector ตัวนี้คือไซโคลน ตัวจากไซโคลนอ่าเพื่อนๆเห็นไหมมันจะมีตัวพัดลมเขียวๆอยู่เนี้ย แล้วก็จะมีเป็นท่อไปด้านหลังนะครับเนาะ เป็นท่อยาวๆไปด้านหลังตัวนั้นอ่ะ อันนี้คือท่อส่งควันไปที่ after burner ตัวด้านหลังซ้ายมือสุดที่เป็นสีเงินเงินสีสแตนเลสสูงๆนั่นตัวคือ after burner นะครับ after burner ใช้กำจัดควัน ต้องเรียนนิดนึงก่อนนะครับว่า after burner คือเครื่องกำจัดควัน ไม่ใช่เครื่องกำจัดกลิ่นนะครับนะ เพราะบางครั้งเนี่ยเพื่อนๆคาดหวังว่าซื้อเครื่องกำจัดไปเสร็จกำจัดได้ทั้งควันกำจัดได้ทั้งกลิ่นไม่ใช่นะครับ after burner คือเครื่องกำจัดควันไม่ใช่เครื่องกำจัดกลิ่น ควันหาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ กลิ่นเป็นผลพลอยได้ที่มันจะหายไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันจะหายไปอยู่ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับผม ในเครื่องคั่วกาแฟหนึ่งกิโลกรัมตัวนี้ ตัวนี้นะครับเนาะก็จะมีปุ่มเปิดให้มอเตอร์หมุน มอเตอร์ไปเปิดหมุน drum drum จะหมุนอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบสี่ รอบต่อนาที ตัวนี้ปรับรอบไม่ได้นะครับ ส่วนอีกอันนึง สวิตช์อีกอันนึงตรงกล่องขาวๆตรงนั้นนะครับ จะเป็นสวิตช์เปิดพัดลม เปิดหรือว่าเปิดพัดลมตรงตรงไซโคลนนะครับเนาะ cooling ตัวนี้หรือพัดลม cooling ตัวนี้ ปรับแรงลมดูดได้โดยการโยกตรง damper อ่าเมื่อกี้แรกหน้าคลิปอะที่ผมโยกมือแล้วก็จุดไฟแช็กตอนนั้นนะครับอ่าตอนนี้ผมกำลังจะเช็คดูเม็ดนะครับเนาะอุณหภูมิประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบสี่องศาละเพื่อนๆเห็นสีไหมครับ สีตอนนี้มันเริ่มเข้าเริ่มเริ่มมันผ่าน yellow มาแล้วนะครับ yellow ก็คือมันจากเม็ดเม็ดเขียวก็จะเข้าเหลืองเข้าเหลืองแล้วก็จะเข้า blade ก็คือเข้าน้ำตาลนะครับเนาะอ่าตอนนี้อุณหภูมิประมาณหนึ่งร้อยหกสิบองศานะครับคร่าวๆประมาณหนึ่งร้อยหกสิบองศา มาแล้วประมาณเกือบ ห้า นาที เพิ่มลม ผมใช้ว่าเพิ่มลมนะครับ เพิ่มลมนี่หมายความว่าพัดลมก็จะดูดแรงขึ้น เพื่อเอาควันที่เกิดจากการคั่วเม็ดกาแฟเนี่ยผ่านเข้าไปดูดออกจากถังนะเนาะตัวนี้จะถูกติดตั้งเกจวัดแก๊สมาด้วยนะครับ แล้วก็จะติดตั้งตัว Blue Flame อ่าตอนนี้ผมหรี่แก๊สละอ่าผมหรี่แก๊สหรี่แก๊ส เมื่อไหร่ที่จังหวะการหรี่แก๊สเร่งแก๊สให้ลมเบาลมมากนี่อันนี้แล้วแต่โปรไฟล์ของแต่ละท่านนะครับเนาะแต่อย่างของผมตอนเนี้ยพอมันเข้า blade เมื่อไหร่เสร็จเนี่ยก่อนที่มันจะเริ่มแตะเข้าก่อนที่มันจะเข้า first crack เนี่ยผมจะเร่งลมผมจะหรี่ไฟ เพื่อนๆก็สังเกตดูที่กราฟด้วยนะก็ได้นะครับ เราก็ mark จุดไปเรื่อยๆ เพื่อนๆสังเกตเห็นไหมครับตรง damper น่ะผมจะมีเข็มอยู่ด้วยเข็มเนี่ยเอาไว้ดูแบบอะไรที่มันเป็นอนาล็อกโดยทั่วๆไปนะมันง่ายเราเราไม่ได้ไปพึ่งดิจิตอลมากพอมันเป็นเข็มเนี่ยโอกาสที่เข็มจะค่อนจะเพี้ยนเนี่ยค่อนข้างน้อยอย่างนี้ดีกว่าครับติดเอาไว้ทำไมติดเอาไว้เพื่อดูในเวลาที่มันฉุกเฉินจริงๆคือระหว่างที่มันเป็นดิจิตอลเนาะที่อยู่ด้านล่างกับเข็มนั้นจริงๆอุณหภูมิมันไม่มันไม่เท่ากันนะเพื่อนๆไม่ต้องไปสนใจอนาล็อกกับดิจิตอลอ่ะมันมันยังไงมันก็ต่างอุณหภูมิมันก็ต่างกันอยู่แล้ว ตัวเครื่องตัวนี้เป็นระบบ Blue Flame นะครับตอนนี้มาได้ประมาณเกือบเจ็ดนาทีเนาะเริ่มเข้า blade ไปเรียบร้อยละอุณหภูมิตอนนี้ประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบห้าองศานะครับเพื่อนๆที่กำลังหัดคั่วกาแฟใหม่ๆหรือว่าต้องการเอาไปคั่วเป็นเป็นเป็นแบบ hobby แบบ hobby กึ่งอาชีพคือความหมายคือหลังจากทำงานประจำเสาร์อาทิตย์ว่างอยากจะคั่วกาแฟขายส่วนตัวผมเองนะผมแนะนำให้เริ่มต้นจากตัวเล็กๆก่อนก็ได้นะครับอ่าถ้าเริ่มต้นตัวเนี้ยมันราคาไม่แพงราคาเท่าไหร่เพื่อนๆ inbox มาถามได้เลยนะครับไม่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 อันนี้เป็นราคาเริ่มต้นนะครับแต่ถ้าเกิดของเครื่องตัวนี้ไม่ใช่ละเพราะว่ามันถูกเพิ่มมาหลายอย่างทั้งต่อคอมพิวเตอร์มีทั้ง cooling tray มีทั้งระบบ Blue Flame มีทั้งเกจวัดแก๊สมีทั้งอุณหภูมิดิจิตอลตัดต่อแก๊สเองอัตโนมัติ ตรงนี้ถามว่า option ที่มันเพิ่มเติมเข้ามาเนี่ยจำเป็นไหมผมตอบเพื่อนๆได้เลยนะว่าเอ่อไม่จำเป็นนาทีที่แปดนะครับเนาะหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าองศาอ่า crack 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 จะเริ่มมาละให้การนับ crack นะครับเพื่อนให้นับนับจาก crack ที่มันรัวๆ crack เสร็จผมหลีผมเร่งลมหลีไฟจุดประสงค์ที่เร่งลมเพื่ออะไรเพื่อที่จะให้มันดูดเอาควันที่เกิดในถังคั่วเนี่ยทิ้งออกไปแปดนาทีครึ่งเม็ดสีตามนี้เลยนะครับเห็นไหมเพื่อนๆสังเกตเห็นไหมควัน ด้านหลังที่มันควันออกมานี่ต้องเรียนเพื่อนนิดนึงนะครับ ไม่ได้หมายความว่ามันกำจัดไม่หมดนะครับ ผมแค่เอาท่อเฟล็กเนี่ยไปสวมไว้เฉยๆมันหลวม แต่ผมยืนยันได้เลยนะว่ากำจัดหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมแค่เอาท่อเฟล็กสวมเข้ากับสวมแบบหลวมๆนะครับ ท่อมันคนละไซส์กัน เอาไปสวมไว้เฉยๆ ไม่ได้ติดเทปกาวอะไรเลยนะครับ เนี่ยเห็นไหมที่ผมกำลังเล็งๆไปด้านหลังเนี่ยคือผมกำลังผมกำลังดูว่ามันมันควันมันออกได้ไง หลีแก๊สลงอีก การนับ develop time นะครับ ให้เรานับหลังจาก first crack ไปแล้วนะครับ ก็เพื่อนๆก็คั่วกาแฟก็ให้สังเกตสีและกลิ่น ค่อยๆค่อยๆจดจำเอานะครับ ตอนนี้อุณหภูมิ สองร้อยห้า องศา เพื่อนๆเห็นไหมกราฟเนี่ยอุณหภูมิมันเริ่ม drop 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 ลงเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ เอ่อผมกลับมาเรื่องเดิมคือเรื่อง option ไม่จำเป็นนะครับ option ที่มันเพิ่มเติมขึ้นมาเนี่ยมันมันเอื้อให้คนคั่วกาแฟเนี่ยทำงานได้ง่าย ถ้าเพื่อนๆคนไหนมองแล้วว่า option ที่มันเพิ่มเติมขึ้นมาแล้วไม่กระทบกับเงินที่เราจะจ่ายออกไป เงินที่จ่ายไปเนี่ยถือว่าเออพอมีอยู่ พอที่จะเจียดจ่ายได้อยู่ ผมก็แนะนำว่าเติม option ได้เพิ่มไปเลย option ตัวเนี้ยมันเพิ่มไปแล้วเนี่ยมันเอื้อให้คนคั่วกาแฟทำงานได้ง่าย แล้วก็ repeat ซ้ำด้วยโปรไฟล์เดิมได้ง่าย แค่นั้นเอง แต่ถ้าเกิดในกรณีที่เพื่อนๆมีความชำนาญอยู่แล้ว option ต่างๆขึ้นมาอย่างเช่นว่าตัวตัว Artisan เอยต้องติดไหมไม่จำเป็น cooling จำเป็นไหมไม่จำเป็น พอ drop เม็ดกาแฟลง drop เม็ดกาแฟลงกระด้ง เปิดพัดลมเป่า มันใช้งานได้เหมือนกัน แต่ถ้าเป็น cooling tray เนี่ยมันดูดี ถามว่าทั้ง cooling tray ทั้งกระด้งกับพัดลมทำงานได้เหมือนกันไหมเหมือนกันไม่ได้ต่างกัน แล้วก็ไม่ได้ทำให้เม็ดกาแฟมีคุณภาพ หรือว่ากาแฟที่เราคั่วออกมาเนี่ยมีคุณภาพที่ดีกว่า ไม่ไม่เกี่ยวเลยนะครับ มันเหมือนกันหมด drop เม็ดกาแฟลงกระด้ง เสร็จพัดลมเป่าเหมือนกัน กับ หมื่นห้าพัน ที่เพื่อนๆต้องจ่ายเป็นค่า cooling tray ก็ไม่จำเป็นต้องจ่าย ในกรณีที่เพื่อนๆมีความชำนาญในเรื่องของการดูสีดูกลิ่นดมพออยู่แล้ว แล้วก็จับจังหวะการคั่วได้กราฟ Artisan จำเป็นต้องต้องต่อไหมก็ไม่จำเป็นต้องต่อ ตัวดิจิตอลจำเป็นต้องดูไหมก็ไม่จำเป็นเพราะมีเข็มอยู่แล้ว ไม่ต้องเพิ่มไม่ต้องเพิ่มเงินให้เกินความจำเป็นนาทีเกือบนาทีที่ สิบสอง แล้วนะครับเนาะสีอุณหภูมิสีของเม็ดกาแฟก็ค่อนข้างค่อนข้างสวยใช้ได้เดี๋ยวเพื่อนๆดูท้ายสุดเลยนะครับว่าคั่วจากเครื่องตัวนี้สีเม็ดกาแฟเป็นยังไง ผมขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะว่าว่าเครื่องคั่วกาแฟเนี่ยส่วนหนึ่งเนี่ยมันเอื้อให้เครื่องคั่วกาแฟเนี่ยผมหมายถึงทั้งระบบนะครับคั่วกาแฟดีไม่ดีเลยเนี่ยอันดับแรกเลยเนี่ยผมให้ความสำคัญกับเม็ดก่อนเม็ดถ้าเม็ดกาแฟเนี่ยหรือว่าสารกาแฟมาเนี่ยถูก process มาดีเราคัด defect ออกก่อนเราคัดเม็ดให้เสมอกันออกมาเม็ดกาแฟแต่ละเม็ดเนี่ยเอาเม็ดเชอรี่แดงๆเลยมามามาทำเนี่ยคั่วกาแฟออกมาเนี่ยยังไงยังไงมันก็สวยอ่าตอนนี้ผมปิดแก๊สแล้วนะครับตัดแก๊สละเพราะว่าเกือบได้ละ ตอนนี้อุณหภูมิ สองร้อยสิบห้า องศา ผมเปิด cooling tray เปิดพัดลม ผม ผมปิดละ อ่า เปิดละ เรียบร้อย ใช้เวลาไปทั้งหมดอยู่ประมาณ สิบ สิบสาม นาที อ่า เพื่อนดูดีนะครับ ตีไปเลย สิบสาม นาทีครึ่ง อ่า ตัวนี้ผมคั่วให้แตะ second crack นะครับ แตะ second crack แล้วก็เอาออก เอาไปทำเป็นเมนูเย็นอร่อย เดี๋ยวเพื่อนๆดูสีเลย ตัวนี้เป็นถังธรรมดาครับ เป็นถัง อ่า Mild Steel เป็น Low Carbon Steel ธรรมดา อย่างที่บอกครับ เครื่องคั่วกาแฟเนี่ย มันเอื้อให้คนคั่วทำงานได้ง่ายแค่นั้นเอง ดีไม่ดีเนี่ย ถามว่าส่วนหนึ่งเนี่ยมาจากเครื่องคั่วกาแฟไหม ก็นิดนึง ไม่ได้มากนะครับ แต่ว่าหลักๆจริงๆนะมาจากเม็ดกาแฟ ถ้าเม็ดกาแฟออกมาดีเสร็จเนี่ย ยังไงมันก็ดี เพื่อนๆดูจากคลิปตรงนี้เสร็จเนี่ย เอาไปตัดสินใจได้เลยนะครับ ผมตอบตรงๆอ่ะ คั่วกาแฟเนี่ยไม่ยาก อย่าลังเลเลยนะครับ ที่จะ ที่จะ ถ้า ถ้าคิดว่าในใจยังกลัวอยู่ว่า เอ๊ะ คั่วกาแฟมันยากไหม อะไรยังไงไหม เนี่ย เพื่อนๆดูสีตรงนี้ได้เลยเนี่ย ผมก็ไม่ได้เก่งนะ ไม่ได้คั่วกาแฟขายเป็นอาชีพนะครับ แต่เม็ดกาแฟเนี่ยเราคัดเอาอะไรออกมาก่อนเนี่ย สีก็ตามรูปอะ เอา เอาแบบเรียวๆเลยอย่างเงี้ย ไม่ได้มีการคัดเม็ดกาแฟที่มันไม่สวยออกก่อน หรือหมายถึงว่าหลังจากที่คั่วมาแล้วเนี่ย เอาออกทิ้ง เอา เอา เอาโชว์กันให้เห็นเลยว่าเครื่องมันออกมามันประมาณเนี้ย แต่อย่างที่บอกครับเม็ดกาแฟเนี่ยผมก็คัดมาก่อนละ ก็อีกครั้งหนึ่งนะครับ การคั่วกาแฟเนี่ยมันไม่ได้เป็นเรื่องยากเลย ผมเรียนตรงเลย มาหัดกันเนี่ยไม่ ไม่เกินสองชั่วโมง อ่า ดูสีได้เลย โอเคตาม อ่า คุณภาพของเครื่องคั่วกาแฟ คุณภาพของเม็ดกาแฟ คุณภาพของการ process กาแฟเนี่ยออกมาแค่ไหนเนี่ย เม็ดกาแฟที่คั่วมาแล้วเนี่ยจะเป็นตัวพิสูจน์ได้ ทิ้งไว้ให้ดี เอ่อ นักคั่วกาแฟที่ดีนะครับ คั่วกาแฟเสร็จออกมาแล้วเนี่ยให้ cupping หลังจาก cupping มาเสร็จ ก็ เอ่อ เราต้องจดโปรไฟล์ของเราไว้ด้วยนะครับ นักคั่วกาแฟที่ดีเสร็จเนี่ย เราคั่วกาแฟอะไรเสร็จเนี่ยให้เราจด จดโปรไฟล์ไปด้วย คั่วออกมาเสร็จ cupping หนึ่งวัน cup อีกทีหนึ่ง สองวัน เออ หนึ่งวัน cup สามวัน cup เจ็ดวัน cup สิบวัน cup ที่ผมกำลังเปิดนี่คือไซโครนครับ เห็นไหม กากจะถูกเก็บไว้ในนี้ ที่หลุดออกไปไปเผาจะเป็นแค่ควันอย่างเดียว ก็เพื่อนๆมีคำถามอะไรก็ทักมาได้นะครับ ก็เดี๋ยวโอกาสหน้าเดี๋ยวผมมา อ่า มาอธิบาย มาแชร์ความรู้ให้อีกรอบหนึ่งนะครับผม ขอบคุณมากครับ